สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับอาจารย์สุนาจาพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการไหว้ดาวมฤตยู ซึ่งคืนนี้ค่ะ ดาวมฤตยูจะโคจรเข้าราศีพฤษภในเวลา 21:44 น.โดยประมาณนะคะ ขั้นตอนในการเตรียมตัวก็คือให้เราอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อย แล้วนำเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆที่แบบดูไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแบบไม่ไหวแล้วเอามาใส่นะคะ แล้วก็ถอดเครื่องประดับทุกอย่างออกไปให้หมด ผู้หญิงก็หน้าสดนะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าเลย แล้วเราก็ขังตัวเองอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟไม่เปิดพัดลม ให้เสมือนว่าเราหมดแล้วซึ่งทุกสิ่งอย่าง หมดเนื้อหมดตัว แล้วก็รอเวลา 21:44 น.หลังจากที่ดาวย้าย เราก็ทำการจุดธูป10 ดอกนะคะ อธิษฐานถึงดาวนพเคราะห์ อธิษฐานถึงเทพดาวมฤตยู นับแต่นี้เป็นต้นไป การเจ็บไข้ได้ป่วย วิบากกรรมต่างๆ ที่ลูกต้องประสบพบเจอ ขอทยอยใช้ และนับจากนี้เป็นต้นไป หากลูกได้ทำประโยชน์ ช่วยเหลือผู้คน เกิดเป็นบุญกุศล ก็ขอให้หนุนนำ ให้ลูกประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี จริงๆจะมีบทสวดที่ยาวกว่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าอาจารย์สักประมาณทุ่มถึง2ทุ่ม ถ้าอาจารย์ลงทัน เดี๋ยวอาจารย์จะลงให้อีกรอบนึงนะคะ หลังจากเราอธิษฐานเสร็จ ให้ทุกท่านนะคะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าตัวที่ใหม่ที่สุดมาใส่ นำแก้วแหวนเงินทอง เพชรพลอยที่มีมาใส่ให้เต็มตัวนะคะ ผู้หญิงก็แต่งหน้า ผู้ชายก็ทาแป้งอะไรให้ดูตัวเองดูสดใสสวยงาม เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ส่วนการที่ดาวมฤตยูเคลื่อนย้ายเนี่ย ส่งผลอย่างไรต่อแต่ละราศีบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปให้อีกทีนึงนะคะ รวมถึงเป็นวิธีแก้ด้วยว่าเราควรจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ อันนี้คือถ้าจะต้องอธิบายทุก 12 ราศีเนี่ย ตอนนี้น่าจะไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็อาจจะต้องเตรียมตัวไปไหว้ด้วยนะคะ ไปเข้าพิธีไหว้ ยังไงก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านหรือคนที่โชคดีมาเจอคลิปนี้ แล้วก็นั่งฟังจนจบนะคะ ขอให้คุณรอดพ้นได้พบประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี กรรมใดที่จะตามทันก็ขอให้ทยอยได้ใช้ ไม่ต้องรับเป็นครั้งใหญ่นะคะ